นะคะดู แม่จะผ่าแล้วนะ ตาดา ว้าว เรามีแก้วมังกรสีชมพูนะครับ หนูจะใช้ช้อนตักเอาใช่ไหม
ใช
ไหนช้อนห่นูสะอาดหรือยัง หืม
ช้อนหนูสะอาดแล้ว
โอเค ตักเลยครับ อันนี้มันเป็นสีชมพูนะครับ แก้วมังกรที่มาคะมีสีม่วงและก็สีชมพู เพราะสีขาวเราโละออกไปแล้ว แต่คำใหญ่ๆหน่อยสิ หวานไหม
หวาน
แม่ชิมดูสิ หวานมากค่ะท่านผู้ชม เนี่ยแม่จะเก็บให้ลูกนะ เพราะลูกไม่กินสีม่วง แต่สีม่วง นี่คือลูกสีม่วงนะคะท่านผู้ชม นี่คือสีม่วงนะคะ หรือ ชาวบ้านก็จะเรียกสีแดง นะคะ ตาดา ดูความฉ่ำสิคะทุกคน ดู อ่ะ ชิมไหม <laughs> มาน้อย แต่ว่าของ ช่วงต้นฤดูนะคะ ช่วงที่มาหน้าแล้งเนี่ย ลูกเขาจะมีปัญหาเนาะ ที่สวนเราจะมีปัญหาแบบนี้ ก็คือน้ำไม่พอ มีผลให้เนื้อเขา เละ เนี่ยค่ะ อร่อยมาก มีทั้งหมดนะ ได้ยินไหม มาค่ะ ตักกินเหมือนกินแตงโมเลยค่ะ อร่อยไหมลูก แซ่บบ่ มาค่ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
มันหวานมากนะแม่
มันหวานมากเลยเหรอลูก อืม
ตัดมะนาว อ่ะ
อืม